สวัสดีครับวันนี้พบกับครูอีกแล้วนะครับกับคาบเรียนวิชาภาษาไทยนะครับกับคาบบ่ายๆแบบนี้นะก็ไหนๆคาบนี้เป็นคาบบ่ายแล้วโค้ชก็เลย จัดวิชาแยกร่างให้ดูก่อนเลยนะครับนะมี2คนเลยนะ มีคนฝั่งนู้นแล้วก็มีโค้ชด้วยนะครับ ก็ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องใหม่นะครับเพราะว่าเรื่องที่แล้วเนี่ยก็จบไปแล้วนะ วันนี้จะเป็นเรื่องใหม่นะครับเป็นเรื่องที่ยังอยู่กับเรื่องเกี่ยวกับการแต่ง นะคราวที่แล้วเราเป็นแต่งกลอนถูกไหมคราวนี้มันก็จะคล้ายๆกลอนนะครับแต่ว่าโค้ชคิดว่าง่ายกว่านะ คิดว่าง่ายกว่ามันสั้นกว่านะครับแล้วมันก็แต่ว่าความยากของมันอยู่ที่ว่ามันต้องตรงประเด็นแล้วก็ถูกต้องนั่นคือเรื่องของคำขวัญนั่นเองนะครับ เอาไปดูกันว่าคำขวัญเนี่ยมันมี เนื้อหามีรายละเอียดอย่างไรให้เราต้องเรียนรู้ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับคำขวัญเนี่ยทุกคนท่องกันมาตั้งแต่เด็กคำขวัญวันเด็กคำขวัญวัน วันครูคำขวัญ เพื่อ คำขวัญลดโลกร้อนอะไรก็แล้วแต่นะครับล้วนแต่มีคำขวัญหมดเลยนะ เอามาดูนะครับว่าเป็นอย่างไร นะครับคำขวัญในที่นี้นะครับก็ยกตัวอย่างกันไปก่อน คิดสร้างสรรค์ขยันใฝ่รู้เชิดชูคุณธรรมนะครับขอหยิบปากกาแป๊บนึง ลักษณะนี้นะครับสั้นๆง่ายๆได้ใจความนะ คิดสร้างสรรค์ขยันใฝ่รู้เชิดชูคุณธรรม บางคนบอกเอ้ยทำไมสั้นจังมันทำไมไม่เห็นยาวเหมือนกลอนเลยเพราะมันคือคำขวัญนะครับคำขวัญต้องการความสั้นกระชับแล้วก็สื่อความหมายได้อย่างตรงประเด็น นะ ต่อไป รู้คิดรู้เท่าทันสร้างสรรค์เทคโนโลยี นะครับนี่เป็นคำขวัญจากลุงตู่จาก นายกของเรานั่นเองนะครับก็เป็นคำขวัญวันเด็กนะ ปี61นะปี61ต่อไปอะไรอ่ะกรุงเทพดุจเทพสร้างเมืองศูนย์กลางการปกครองวัดวังงามเรืองรองเมืองหลวงของประเทศไทยนะครับอันนี้แปะอยู่กลางอยู่เดินเข้าประตูไปเดินเข้าประตูโรงเรียนไปเห็นอันใหญ่ๆเลยนะครับอยู่หน้าประตูอยู่บนทางเข้าตึกเลยนะครับก็คือคำขวัญของกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับพอเรารู้ว่าเราอยู่กรุงเทพเนี่ยเราก็ต้องรู้คำขวัญนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่อะไรเป็นสิ่งที่ เชิดเขาเรียกว่าอะไรชักชวนคนมาเที่ยวจังหวัดเราแล้วก็ คนนอกเขามาอ่านเขารู้ด้วยว่าบ้านเมืองเรามีอะไรบ้างนะครับ คำขวัญบ้านแถวบ้านเราก็มีนี่บ้านเราอยู่ตลิ่งชันถูกไหมคู่ขนานลอยฟ้าพาสู่ตลิ่งชันเขตขันไม้งามตลาดน้ำขึ้นชื่อเรื่องลือประเพณีชักพระนะครับนี่เพิ่งผ่านไปเลยประเพณีชักพระนะครับ ก็ คำขวัญอย่างที่บอกนะครับจะเป็น พอเป็นสถานที่เนี่ยก็จะมีลักษณะของการเชิญชวนเอาจุดเด่นมาพูด นะครับและสุดท้ายนะครับคำขวัญล่าสุดเลยคำขวัญวันเด็กปี64เลยนะปี64คือปีไหน คือปีนี้เนี่ยนะครับปี64เลยนะครับโดยพันตำรวจเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็คือเด็กไทยวิถีใหม่ร่วมไทยสร้างชาติด้วยภักดีมีคุณธรรมนะครับประมาณนี้นะ อ่ะ นี่คือคำขวัญนะครับที่ทุกคนน่าจะเคยพอจะได้ยินกันมาบ้างนะครับโค้ชก็รวบรวมมานะ อ่ะทีนี้เปิดไปในหนังสือนะครับหน้าที่ดูหนังสือหน้าดูหน้าหนังสือก่อนนะ มันหน้าที่เท่าไหร่นะ อ่ะ มันอยู่ต่อจากกร4เลยนะลูกโอ้หยิบหนังสือไม่ทันอ่ะ มันอยู่ต่อจากกร4มัน69ครับหน้า69เล่มนี้นะครับเล่มนี้ นะครับมันก็จะเป็นเรื่องของคำขวัญเขาบอกว่า คำขวัญเด็กผ่าน คำขวัญวันเด็กผ่านยุคสมัยมากี่ปีแล้วปีเล่าล้วนแต่มีความมุ่งหมายเพื่อปลูกฝังนะครับหล่อหลอมเยาวชนนะครับ ให้มีคุณลักษณะ อันพึงประสงค์ต่อสังคมและวัฒนธรรมไทยนั้นๆดังคำขวัญวันเด็กปี52อันนี้52นะครับว่าฉลาดคิดจิตบริสุทธิ์จุดประกายฝันผูกพันรักสามัคคีนะครับเรียบเรียงอันนี้ไม่ใช่คนแต่งนะทีนี้เขาก็บอกว่าอย่างที่บอกว่านะครับ พอเป็นคำขวัญเองเนี่ยนะมันก็จะมีสิ่งที่เรามองเห็นอย่างหนึ่งเลยคือ หนึ่งเลยคือมันคล้องจองถูกไหมมีคล้องจอง สองคือมันมักจะพูดถึงเรื่องดีๆนะครับถ้าเป็นคำขวัญเองจะพูดถึงเรื่องดีๆเราจะไม่พูดเรื่องแย่ๆเอาเรื่องแย่ๆมาเป็นคำขวัญเช่น มาโกงกันเถอะ มาโกงกันเถอะ เพื่อชาติรุ่งเรืองอะไรแบบนี้นะครับเราจะไม่พูดแบบนี้เพราะเราต้องใช้เรื่องดีๆมาแต่ง ถูกไหม เช่นอะไร งดทิ้งถุงพลาสติก เพื่อลดโลกร้อน อะไรประมาณนี้นะครับเหล่านี้ก็เป็นเรื่องของโลกก็ยังเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ใช่ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ดีมักจะไม่เอามาแต่งคำขวัญนะ และอีกหนึ่งลักษณะคือมักจะสั้นนะครับเขาก็บอกไว้ว่าคำขวัญเป็นถ้อยคำที่แต่งขึ้นเพื่อเตือนใจนะครับแล้วก็เป็นสิริมงคล เชิญชวนก็ได้นะครับขอร้องก็ได้นะครับให้คนที่เขาได้ยินเนี่ยปฏิบัติตาม นะครับ หลักการเขียนคำขวัญคือต้องสั้นนะครับและอาจแบ่งเป็นวรรค มีเสียงสัมผัสคล้องจองนะครับทำไมต้องคล้องจองรู้ไหมทำไมต้องมีความคล้องจองรู้ไหมครับหนึ่งคือไพเราะ สองคือพอเป็นคำคล้องจองปุ๊บเนี่ยนะ มันจำง่ายนะครับ มันทำให้คนเราจำง่ายขึ้นนะครับและประกอบกับคนไทยเราเนี่ยมันมีนิสัยชอบ ชอบคำคล้องจองชอบแต่งกลอนชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับเวลาจะได้ทำคำขวัญเนี่ยก็ต้องมีความคล้องจองกันนะ อ่ะทีนี้ก็จะพาไปดูนะครับคำขวัญในลักษณะต่างๆนะอันนี้อันแรกเป็นคำขวัญเพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ เป็นลักษณะของ ช่วยป่าช่วยลดโลกร้อนอะไรประมาณนี้นะ ปลูกป่าลดภาวะโลกร้อนนะครับนี่เห็นไหมไม่จำเป็นต้องจำนวนพยางค์เท่ากัน2วรรคแต่ว่าคล้ายๆคล้ายๆให้ มีสัมผัสบ้างมีคล้องจองบ้างนะครับเพื่อให้คนฟังจำง่ายสอนลูกให้ปลูกป่ารู้รักษาอย่าทำลายนี่เห็นไหมอันนี้เหมือนกลอนบาทหนึ่งเลยนะครับนะรักษาป่าไว้เมืองไทยร่มเย็นนี่เห็นไหมเหมือนกลอนบาทหนึ่งเลย สิ้นป่าวันใดสิ้นใจทุกคนนี่เห็นไหมอันนี้คำขวัญนี่เพราะมาก อ่ะนะครับก็จะแต่ทุกข้อก็จะพูดถึงความหมายใกล้ๆกันคืออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับโดยจะพูดแค่บรรทัดเดียวให้มันสั้นที่สุดนะครับนี่คือลักษณะของคำขวัญ นะ ถามว่าไม่คล้องจองได้ไหมได้นะครับแต่ว่ามันด้วยความที่ว่า คำขวัญต้องการให้คนจำนะครับเลยจำเป็นต้องคล้องจองเพื่อให้คนจำง่ายขึ้นนะครับ วันวานน้ำมีวันนี้น้ำหมด ใช้น้ำไม่ลดอนาคตหมดน้ำนี่เห็นไหมอันนี้เหมือนกรสี่เลยนะครับเพียงแต่ว่าเขาตัดเลยแค่บทเดียวแล้วก็พูดถึงเรื่องเรื่องเดียวนะครับก็คือเรื่องลดใช้น้ำถูกไหมออกกำลังกายวันละนิด พิชิตโรคภัยเนี่ยนิด กับพิชิตสัมผัสกันนะครับแต่จำนวนคำเขาก็ไม่ได้บังคับเห็นไหมให้มีสัมผัสมาบ้างนะครับเพื่อให้อะไรเพื่อให้รู้สึกว่ามันจำง่าย พลังความรักความเข้าใจพ้นภัยยาเสพติดเห็นไหมนะครับใจกับภัยตรงนี้นะ รักเดียวใจเดียวไม่เที่ยวสัมสอนเดียวกับเที่ยว ปลอดภัยแน่นอนไม่เดือดร้อนเรื่องเอดส์นะครับคำวรรคสุดท้ายอาจจะเกินมานิดนึงแต่ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสเพราะนี่คือคำขวัญนะครับไม่ได้แต่งก่อนนะ ประมาณนี้นะครับในเรื่องของคำขวัญนะวันนี้อาจจะยังไม่มีการบ้านนะครับเดี๋ยวคาบหน้าจะสั่งการบ้านนะเกี่ยวกับคำขวัญ คำขวัญน่าจะเรียน2คาบจบนะครับ2คาบแค่นั้นพอจบถ้าจบคาบหน้าก็เดี๋ยวจะมีการบ้านให้นะครับคาบนี้ยังไม่มีการบ้านนะครับก็ดูทบทวนกันไปก่อนนะครับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ